ถอดเสื้อเลยละกัน
เฮ้ยตายแล้ว พี่ผมเห็นไพ่พี่
บอกเลยล่วงหน้ากระทำชำเราครับถ้าเป็นผู้ชายจะโดนผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงจะโดนผู้ชาย
ดูเก็บอาการหน่อยพี่
มันไม่ใช่เรื่องดีอะบอกเลย
ทำไมมองมาทางนี้อะ
เลิกเรียกกันแบบเทหน้าตักมาเลยไหมอะ all in ไปเลยดีกว่ากับชื่อช่องครับผมเทหน้าตัก
เทหน้าตัก
และนี่คือช่วงรายการ
เทหน้า
ตัก
เอาดู
และนี่คือรายการเทหน้าตักท้าดวลรายการที่เราจะจับเพื่อนๆคนดังมาท้าดวลเกมโป๊กเกอร์พร้อมกับบทลงโทษสุดดุเดือดซึ่งแขกรับเชิญใน EP แรกเรามีถึง4คนไปพบกับพวกเขากันได้เลย
แนะนำตัวให้ทางบ้านรู้จัก
สวัสดีค่ะน้ำตาลนะคะเป็นนักกีฬาไอฮอกกี้น้ำแข็งค่ะ
อ้าวนั่งนิ่งกันทำไม
เอา
ส่วนผมนะครับผมเบลขอบสนามเจ้าของเพจขอบสนามและเป็นโฆษกของเทหน้าตักครับผม ฟังกล้องไหนลูก
ฟังกล้องไหนดีคะ กล้องนี้ส่วนฟางนะคะสวัสดีค่ะฟางโกโอเคจาก
อ๋อนี่
YouTube ฟางโกโอเคค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขออนุญาตซับ
อะไรอ่ะ
ดูเก็บอาการหน่อยพี่
ดูดินั่งเฉยๆอ่ะแซวเราเฉยอ่ะ แขกคนสุดท้ายดีกว่า
สวัสดีครับผมเต็นท์นะครับก็เป็นเจ้าของเพจเทนศักดิ์เอง
กติกาเกมโป๊กเกอร์เบื้องต้น ผู้เล่นจะได้รับไพ่คนละ2ใบ นำมารวมกับไพ่บนบอร์ดเพื่อหา5ใบที่ดีที่สุด โดยจะเปิดทั้งหมด3รอบคือรอบที่1 flop รอบที่2 turn รอบที่3 river ในแต่ละรอบรวมทั้งก่อนเปิดไพ่รอบแรกผู้เล่นสามารถเกทับกันได้ด้วยชิปใครที่คิดว่าสู้ไม่ไหวก็หมอบยอมแพ้ไปหลังผ่านแต่ละรอบชิปจะนำเข้ากองกลางหรือถ้าผู้เล่นทุกคนผ่านก็ไม่ต้องลงชิปผู้ที่มีไพ่ใหญ่สุดหรืออยู่เป็นคนสุดท้ายจะเป็นผู้ชนะในเกมนั้น กติกาพิเศษเทหน้าตักท้าดวลผู้เล่นทั้ง4จะได้รับชิปคนละ20ชิปหรือมูลค่า 20,000 แต้ม หากใครเล่นจนชิปหมดจะต้องโดนทำโทษและสามารถเบิกชิปมาเล่นใหม่ได้อีกโดยแต่ละคนห้ามมีเกิน30ชิป
จะบอกว่านี่ไม่ใช่โพยบอลนะฮะไม่ใช่โพยหวยแต่อย่างใดดูว่าเล่นอย่างไร
เล่นยังไง
มันจะเรียงวิธีการชนะตั้งแต่ใหญ่สุดมาเล็กสุดล็อกไง
ถามกันนี้ได้ไหมคะ
ถามได้แต่ใครเขาจะบอกความจริง เขาเป็นความตายเขาไม่บอกกันหรอก
ก็คือ อยู่ในนี้คือเป็นเพื่อนกันไม่ได้เลย
เอาไม่ค่อยได้ละมันจะเป็นเพื่อนกับบนโต๊ะแป๊บนึงอะพอจบเกมไม่ค่อยเป็นเพื่อนกันแล้ว
เอาไง อ๋อ
เรามาเริ่มเกมแรกเลยนะครับ และบทลงโทษของเกมแรกคือโดนลงโทษโดยกินน้ำบางอย่าง
เฮ้ยมึงพูดให้ชัดๆเลยน้ำอะไร
เดี๋ยว คิดดีไม่ได้เลยอะ
รายการยังไม่บอกเหรอ
ผมก็ยังไม่รู้
น้ำบางอย่าง
เดี๋ยวพิธีกรยังไม่รู้เลยว่าเราต้องกินน้ำอะไร
เขาบอกว่าผมจะได้ลุ้นด้วยไง
อ๋อ
น้ำบางอย่าง
มันไม่ใช่เรื่องดีอะบอกเลย น้ำดีๆเขาไม่เรากินหรอกรายการอะ
บางอย่างอ่ะ
ผมรู้ว่ามีคนอยากกินน้ำ
ทำไมมองมาทาง
เริ่มเลยครับ
เริ่ม
นี้อ่ะ
เอาไปก็
เดี๋ยวคิดดีไม่ได้อีกแล้ว
เชิญ
เชิญ dealer ครับ
ตามครับ
เริ่มก่อนครับ
ตามครับตาม
ตามครับสองเหรียญ
เขาเรียกว่าแบบหมอบอะหมอบอะ
ได้
ใช่เรียกมาผมบอกครับ
หมอบเหอะอย่างเงี้ย
ไม่เร็วยังไง
พี่ผมเห็นไพ่พี่
ไม่สู้ดีกว่า ไอ้พี่
เฮ้ย เห็นเลยเหรอเฮ้ยได้ไงอะ
เก็บไว้เก็บไว้
ไม่ได้ดิเฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ
เราได้เปรียบแล้วเราเห็น 2 เหรียญ 2 เหรียญ
สองเหรียญสองเหรียญครับ
2 เหรียญครับไปดิ
เออฟังสู้ก็ได้
เฮ้ย
อ้าวมีเกเพิ่มอีกสองเหรียญ
เฮ้ยคุณทำไมอ่ะ
เพิ่มสองเหรียญครับ
ผมยอมครับ
ใจมันสู้
เฮ้ย
อ้าวยอมไปแล้ว
เฮ้ย
เอาว่ะ
เต้นยอม
ผมแพ้คนสวยยอมละ
ผมว่าผมดีกว่าคุณกวางผมเพิ่ม2 เหรียญใช่ไหมครับ
ยอมแล้ว
ยอมแล้วแพ้คนสวยครับ
พี่อย่าไปยอมอย่าไปยอม
ผมเพิ่ม2 เหรียญใช่ไหมครับ จัดไป
เออ
ใจถึงว่ะ
โอเคนะครับ
ยังไง ยังไง
นี่ไงสี่เหรียญครบแล้วไปเลย
ไปเลย
สี่เหรียญแล้วมา
คือพี่เบลรู้ใช่ไหมว่าผมเชียร์ใคร
โอ้โหไม่ต้องบอกมั้ง
เลือกฝั่งเลยไหมเลือก
อาการออก
ไม่ต้องบอก
ฝั่ง
มาก
มั้งเต็น
เลือกฝั่ง
อาการออกมาก
อาการออกขนาดเนี้ยเหลือแค่ทำ
เออ
CG วงแล้วนะเหลือแค่กราฟิกก็ทำ CG วงแล้ววางชิปที่เขาวางอ่ะไม่ใช่เป็นชิปธรรมดานะอันนี้คือค่าตัวพวกเราทุกคนนะ
เป็นอะไรอ่ะ จริงเหรอ
ค่าตัวพวกเราทุกคนเอามาเล่นกันนะไม่ได้แค่โดนทำโทษอย่างเดียวนะเป็นค่าตัวพวกเราด้วยนะ4 เหรียญ
สู้
เฮ้ย
เอ้า
เอาว่ะ
เอาว่ะ
สู้
เขาสู้ยังไงต่อครับ
พี่อย่าให้เสียชื่อ
ไม่มีเสียชื่อ
พี่ต้องแพ้นะ
โอ้โห
เฮ้ย
คือเต้นพูดแบบนี้แล้วนะครับผมก็เตรียมชะตากรรมไว้ล่วงหน้าเลยนะฮะเพราะเต้นเป็นเจ้าของช่อง
เอ้าไม่แน่อะไรมันก็ไม่แน่
เอานะครับ
โอ้โหสบายแล้วนี่ขาดอีกนิดนึงแล้วนะ คุณอยากจะพูดมากอยากพูดมาก
ลงป้าลงป้า
ไม่พูดดีกว่า
เรียกจะแบบเคหน้าตักมาเลยไหมอะ all in ไปเลยดีกว่า all in ไปเลยดีกว่า
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้จริงจริงจริง
ผมไม่ได้ขิงไม่ได้อะไรเลยแต่มันดีเกินอ่ะแล้วรายการจะได้ภาพนี้แบบเป็นภาพประวัติศาสตร์ด้วยเป็นภาพประวัติศาสตร์ด้วย
จริงเหรอ
ระดับที่ภาคมามีอะไรบ้างกินวูดมีระดับแบบต้องมาดูการเล่นแบบนี้ การขิงแบบนี้ไม่เคยมีที่ไหนที่โต๊ะไหนไม่เคยมีเพราะเขาจะเทิร์นออกแน่นอน
โห
เขาไม่พูดมากอย่างนี้หรอก
สุดครับ
สุดมาก
สุดจริงสุดจริง
สู้ไหมครับ
ว่าไงครับ
สู้
เออ
คุณ สมกับชื่อช่องครับผมเทนะตัก
เทหน้าตัก เปิดไพ่กันก่อนครับสองคน
โอ้โหไม่อยากเปิดเลย
โอ้ ดูหน้านะคะหน้าจะบานมากเลยตอนนี้เวลาลง
โชว์ไพ่ครับโชว์ครับอ้าวเอ
โอ้
14มี2คู่นะครับ
เฮ้ย
พี่อย่าให้เสียชื่อ
ไม่ พี่จะชนะได้มีแค่แจ็คอย่างเดียว
ใช่ก็คือแจ็ค
เฮ้ยเอาน้ำอะไรบางอย่างมาลอง
สี่เอาเท่านั้น
พี่เบล เสียงเบาเสียง
เฮ้ยต้องเป็นแจ็คใช่ไหมอ่ะ
drop นะพี่เสียง drop เสียง drop
ใช่ถ้าเป็นแจ็คเราแพ้ไง
เชื่อไหมว่ารายการสร้างบริษัทมาให้เปิดมาเป็นแจ็คจริง
พี่เบลอย่ามั่นใจ
เดี๋ยวพี่สวดมนต์บทไหนเนี่ย
<laughs> นึกสวดมนต์อยู่ในใจ
รายการมันจะได้พีค
ยังไง
เปิดมาเป็นแจ็ค
ใจเย็นใจเย็นเบาๆเบาๆ
เฮ้ย
ไปเปิดพรุ่งนี้ก็ได้
อันนี้ก็ลุ้นจังเลย
dealer ลุ้นแทน
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
เลยไปหน่อยว่าไปหน่อยว่า
มีคนโด
โอ้โห
น
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
โดน พี่เบลเอาอะไรมามั่นใจอ่ะ
ผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะออกคือถ้าใครติดตามเบลขอบสนามไม่ว่าจะออกช่องไหนไปแข่งอะไรกับเขาโดนหมดนะฮะแม้แต่ช่องนี้ก็เป็นแบบเหมือนเราเป็นโฆษกก็ยังโดนครับผม
และเมื่อชิปหมดเราก็มีบทลงโทษสำหรับผู้แพ้นะครับ
อันนั้นชิปหมดนะคะนี่ชิป
อันนี้ชิบหาย
โอเค
อันนี้25
อันนี้ชิปอันนั้นแค่ชิปหมด
ใช่ค่ะอันนี้คือชิปหาย
อันนี้ชิปหายแล้ว
ครับผม
ขออัญเชิญบทลงโทษหน่อยครับ
โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่มาแล้วเครื่องดื่มวันนี้สำหรับพี่โดยเฉพาะ
ก้มต่ำไปลูก ก้มก็แหม่เดี๋ยวกลัวคอเคล็ดเลย
เมื่อกี้หน้ามืดแล้วนะล่าสุด
หัวหม่งพื้นเลยเมื่อกี้
แล้วบอก
คือคนเราจะกินน่ะถ้าไม่อยากจะได้รับรสชาติอ่ะมันต้องกินเลย
ไม่พี่อีกเทคนิคนึงบีบจมูกไว้
ไม่อยากดมโอ้โห
บีบไว้เชื่อหนู
แค่เมื่อกี้ก็เอาจมูกไปอย่างเงี้ยพี่รู้น้ำตาล
ไม่เป็นไรพี่เตรียมทิชชู่ไว้ให้แล้วมา เอายังเอามา
และนี่คือบทลงโทษของพี่เบลครับเชิญ
หมดเลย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 
โอ้โห
เฮ้ย
อย่าพุ่งนะอย่าพุ่งนะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
อย่าพี่
ช่วย
ไม่ใช่อย่าพุ่งยัง
อย่ามาฝั่งนี้อย่ามาฝั่งนี้ พี่มันยังไม่หมดยังไม่หมด
เข้าไปไม่ได้แล้ว
คืออะไรอ่ะพี่เบล
น้ำมะนาวแบบเต็มคาบน่าจะมาจาก
เดี๋ยวแป๊บนึงเช็ดน้ำลายก่อนน้ำลายหล่น
น้ำมะนาว
เฮ้ยพี่ต้องเอาไปปั่นนะถึงจะอร่อย
อันนี้มันคือมาจากลูกเลยน่าจะมาแบบออร์แกนิกล้วนๆแล้วมาเป็นจำนวนมาก
ชุ่มคอชุ่มคอ
แล้วกูกินทีเดียว พ่นออกมาก็ไม่ได้เพราะรู้ว่าที่โต๊ะมันต้องถ่ายต่อ
เป็นไงชุ่มคอ
แค้นไหมครับ
ตื่นเลย
ขอบคุณครับผม
เสียงใสเลยเนี่ยเสียงใส
ไหนลองร้องเพลงครับพี่
เราไป
เอ้ย
ตอนนี้บอกเลยเป็นติ๊กฮีโร่ได้สบายเลยเสียง สบาย
เสียงใสเหมือนนกแสก
ผมบอกเลยนะฮะถ้าใครอยากเสียงใสมีปัญหาเรื่องของแบบหลอดเสียงเนี่ยไม่กังวานเชิญแบบเมื่อกี้ได้เลยไม่ต่ำกว่า20ลูกเมื่อกี้
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวเราจะโน้ตสูตรน้ำเมื่อกี้ไว้ให้ข้างใต้นะครับ
มีสูตรด้วยเหรอ
แค้นไหมครับ
แขน
งั้นเราไปลุยเกมที่2กันต่อดีกว่า
มา
มา
มา บทลงโทษคืออะไรพี่ให้พี่คิดเกมเนี้ย
รอบสองบอกเลยล่วงหน้ากระทำชำเราครับ
เฮ้ยพี่
หัวข้อนี้ topic นี้
เดี๋ยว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 
topic นี้ถ้าเป็นผู้ชายจะโดนผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงจะโดนผู้ชาย
โอ้ยโหดจัด
เฮ้ย
ไม่พี่ไม่ได้คิดอะไรส่วนตัวใช่ไหม
ไม่มีส่วนตัวเลยไม่มี
ลองดูหน้าพี่เบลนะครับไม่มีอะไรส่วนตัวนะครับ
ไม่มีไม่มี
หน้าออกอะพี่เบล
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มี
ไม่ได้เก็บทรงไม่อยู่แล้วล่าสุดไม่อยู่แล้ว
โอ้เก็บเราอยู่ โอเค
ไม่ได้รีบ
เริ่มเลย dealer
ไม่ได้รีบนะ
ไม่ได้เลยลงไวเลยนะต้องรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้รีบนะ
ก่อนสิ
หนึ่งเหรียญ
ต้องให้เขาก่อน
ใจเย็นใจเย็น
ก็หนึ่งเหรียญครับโอเค
หนึ่งเหรียญ
เริ่มเลยนะครับ
ครับ
เริ่มเลยค่ะอยากโดนแล้ว
โอ้
อุ้ย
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 สับนี้เมื่อกี้พี่ใจสั่นเลยนะลูก
อุ้ย อุ้ยพี่เบล
พี่เบลบอกไม่ต้องเล่นแล้วพี่เบลบอก
อยากโดนแล้ว
ยังไม่ดูผมก็รู้ว่าผมใหญ่
เฮ้ย
เดี๋ยวหมายถึงไพ่
ผมก็คอผมก็ใหญ่คุณเต้น
ผมหมายถึงไพ่
อ๋อผมหมายถึงแขนเนี่ยใหญ่มากเลยตอนนี้
เริ่มที่พี่เบลก่อนครับ
โอ้โห
สู้สองเหรียญ
ดูไม่ออกเลยค่ะ
สู้สู้สู้ครับสู้ครับสู้ครับ
สู้ครับ
โทษฐานที่รักกันนะบอกไปซะจะได้ไม่เจ็บนี่ ขิง
หกเพิ่มอีกสี่ครับสู้ไหมครับ
โอ้โหไม่อยากจะสู้กับน้ำตาลเลยอ่ะแต่มันยอมไม่ได้จริงๆนะ
เพิ่มอีกสี่สู้ไหมครับก็บอกว่า เออ นึกตอนมันหมอบก็เลือก
ผมก็คงต้องเข้าไปปกป้องนะครับพี่
เฮ้ย
โอ้โห
นี่
คุณเต้นคุณขัดขวาง
ผมต้องไม่เข้าไปขัดขวางพี่เบลครับผมสู้ไปแล้วครับ
สู้ไปแล้ว
จะยอมให้พี่เบลเข้าไปทำร้ายผู้หญิงง่ายๆไม่ได้
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
แต่คุณจะสู้ผมคุณต้องมีใหญ่หน่อยอะตอนนี้
เพราะผมใหญ่อยู่แล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ยขอดูหน่อยเฮ้ยขอดูหน่อย
พาคิด พาคิดพาคิด
หมายถึงให้
พาคิดไปได้เยอะมากขอดูไพ่ใช่ไหม
ใช่ขอดู
เขาไม่ให้ดู
อยากดูจะได้เหรอ
ผ่าน
สี่เหรียญ
สู้ครับ
สู้หมดตัวเลยครับตอนนี้นี่สู้หมดตัว
นี่
อุ้ย
เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ออวินเท
หมดตัวเลย
หน้าตัก
หมดตัวเลยตอนนี้
เทเหมือนกันเทเหมือนกัน
อ่ะมาสิมาสิ
หมดเลย
อยู่ที่ความใจแล้วครับ
อย่าเงียบ
ไม่อยู่ที่ความใจแล้วครับ
คือ น้ำมะนาวเมื่อกี้มันยังไม่ได้หายจากปากเลย
อ๋อโอเค
ยังจะมาโดนกระทำชำเราอีกก็น่ากลัวแล้วกู ไม่แพ้ว่ะเชื่อว่าไม่แพ้เทหน้าตักครับผม
เฮ้ย
เอาลิงก่อน
เหมือนกันเลยคุณเต้น
อ้าวตายแล้ว
เหมือนกัน เราจะเหมือนกันเกินไปอ่ะ
ไม่
เดี๋ยวโทษนะไม่ได้ป๊อกแปดนะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดไม่ใช่ป๊อกแปดนะอันนี้ไม่ใช่นะ ไม่มีนะ
เกลียดความแบบ ด่าแหละในใจ
ไม่
ไม่ผิดเกมหรือเปล่า
ไม่ผิดเกมนะไม่ผิดเกมอ่ะ
ไปครับ ผมติดสีแน่นอนสีไหมสีไหม
เริ่มเหมือนกันเลยอ่ะ
ถ้าสีผมรอดยังไม่สี สีผมรอด
เฮ้ย
เย้ชนะ
เราแพ้อะพี่
ว้าย
เป็นไปได้ไงวะ
เฮ้ย
เอาแล้วใครโดนอะไรอย่างเงี้ยโดนโดนโดนโค
รอมานานแล้วจังหวะนี้
โดนกระทำชำเราเพราะว่าอันนี้คือตั้งใจแล้วแหละ ตั้งใจทั้งสองคนเลยอยากโดน
เราไม่ได้ตั้งใจ
เหมือนดีใจลึกๆเหมือนกัน
ใช่
ไม่ให้เราใหญ่เราไม่ได้ตั้งใจนะ
ใช่ไพ่มันใหญ่ เลยต้องสู้
เหมือนตั้งใจอยากโดนอะ
ดูหน้าดิ
เฮ้ยเราไม่ตั้งใจเราเศร้าเราเศร้าเราเศร้า
เศร้าอยู่เหรอ
พี่โหเราแพ้อะเศร้าอ่ะ
เศร้าเหรอ มึงบทลงโทษมันยังไม่ชัดเจนมึงอย่าทำให้แกล้งเศร้า
ใช่เหรอเฮ้ยพี่อย่าพูดอย่างนี้ดิ
กำลังดูประตูอยู่มีใครจะบุกเข้ามาหรือเปล่า
ตายแล้ว
บทลงโทษเป็น
เป็น
ให้สองคนจักรจีพวกเรา
โอ้โห เดี๋ยว
มันทำไมมันรู้สึกเหมือนไม่ลงโทษเลยนะ
ไม่ลงโทษเลย
เหมือนดีใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
น่ารักขาวอวบ
น่ารักอ่ะ
ไอคนมอบน้ำเมื่อกี้ใช่ไหม
มีอุปกรณ์ด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ถอดแว่นก่อนไหมคะ
โอ้ยเฮียคนน่ากลัว บอกเลยไม่เคยสยองในคดีมาก่อนเลยนะจาน
อันนี้ไม่ใช่ถุงน่องธรรมดาด้วยนะ
ปิดตาปิดตา
มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
มันคือถุงน่องที่ใช้แล้ว
ใครใช้
อยู่คนนี้เลย
น้องใช้ได้
อ๋อ
เฮ้ยจะควักอะไรอ่ะ
นี่คือกูโดนกระทำชำเรา
ใช่
เฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไหมเลย
เอ้าให้มันทั่วถึง
เฮ้ย
เสกได้
ตอนเนี้ยให้ความรู้สึกเหมือน
เฮ้ยตายแล้ว
กูไปไอ้โม่งมานั่งเล่นไพ่อ่ะ
เอาจริงเห็นแล้วอยากกินไส้กรอกมากเลย
เฮ้ย
ดูดีอ่ะดูดี
ทำไมตอนนี้คือช่องนี้ผู้ชายเขาต้องเป็นโจรเหรอครับ เป็นไอ้โม่งเลย
ผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าที่เราถ่ายกันมาจนถึงตอนนี้ไม่มีอะไรสคริปต์ผมยืนยันได้แม้ผมจะเป็นแขกรับเชิญไม่มีสคริปต์ไม่มีนัดไม่มีหาเหวดังนั้นอยู่ดีๆกูก็มาโดนอะไรกันที่ไก่เต็นท์
ใช่ ใช่ไม่
อะไรก็ไม่รู้
ผมเป็นเจ้าของรายการผมยังโดนเลย
มันควรจะเป็นน้ำตาลกับมาปรากฏโดนเลยแบบนี้
ใช่แล้วทำไมมาเป็นเรา
กูยังงงเหมือนกันแล้วโดนคู่ด้วยนะ
เอาประเด็นแล้วเราพูดแล้ว
ไพ่เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวนึกว่าถามว่าหาว่าเราทำนะ
เราไม่ได้ทำนะ
ผมกล้าพูดทุกอย่างเมื่อกี้มันคือเรียวหมดเลยนะครับยืนยันอีกทีครับผม
เราไปเกมต่อไปกันดีกว่า
และบทลงโทษของผู้แพ้ต่อไปก็คือสิ่งบีบเค้น
อันนี้จะควรจะเฮไหมพี่
กูเฮไม่ค่อยออกมองอะไรไม่ค่อยเห็น
เดี๋ยว
อันนี้บทลงโทษพี่เบลน่าจะชอบนะ
คือจับกูมานั่งพี่ไม่รู้นะแต่ถ้าสมมติต้องช็อตบีบพี่ขอถอดไอ้นี่ก่อนอะ
ไม่ได้ต้องใส่ใช่
ไม่ได้เหรอ ได้
ถอดไอ้นี่คือถอดอะไรเหรอพี่
ถอดถุงน่อง
ดูคุณนะเนี่ยพี่เบลใส่แล้วอ่ะปลอดภัยไว้ก่อน
ครับผมคุณหมายถึงอะไรเหรอ อ๋อ
อ๋อเอ๊ะ
ว่ากูเหมือน
เอ๊ะยังไง
ว่ากู เอาง่ายว่ามันบอกว่าผม เหมือนถุงยางอะครับผม อ้าวต่อ
ต่อเลย
อ่ะเริ่มนะครับ
เฮ้ยไพ่ไหนอ่ะ
ไม่
อ๋อ
อ่ะพี่เบลเริ่มครับ
เฮ้ยเหี้ย เต้นมองเห็นไพ่วะ
หนูช่วยดูไหม
เหี้ยตลกดีว่ะ
หนูช่วยดูไหม
ไม่ได้ อันนี้กลายเป็นมองไพ่ลำบากไปด้วยเลย
ไม่เป็นไรถือว่าเราต่อ
จริงเหรอ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วโอเค
ให้ เราต่อให้
โอเคได้แล้ว
สองเหรียญใช่ไหมครับสองเหรียญสู้สองเหรียญครับสู้ไหม
ครับ
ตาม2เหรียญครับนี่ไปดู
โอเคตาม
คุณเต้นก็คุณเต้นเถอะฮะ
โห
สี่
เพิ่มอีกสี่เหรียญ
มองเห็น
โหพี่หมดแน่เลยว่ะเราอะ
เพิ่มอีกสี่สู้ไหมครับ
ไม่มีอะไรหนักไปกว่านี้แล้วเต้น
เพราะว่าพี่เหมาหมดแล้วไง
สู้
เหมาให้หมดแล้ว
ลองดู
ตามไปดูเหมือนกันทุกคนมาเราไปด้วย
โอเค
เดี๋ยว
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
มองไม่
โอเค
โทษทีมองไม่ค่อยเห็น
เฮ้ย
เลยต้องส่องใกล้ๆโอเคโอ้โหแม่งใครมีเจ็ด
แป๊บนึงนะครับขออนุญาตนะครับ
ทำไมครับ
มีคนเฮ้ย
เอ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะทำไม
เอาไม่มีไร
คุณตกใจกับไพ่ที่ขึ้นมาใช่ไหม
พวกแบบโหเครียดเลย
เฮ้ยงั้นผมผ่านเลยครับกลัวแล้ว
เอ้ย แสดงว่ามันมีคนใหญ่
ผมกลัวแล้ว
อ่า
เดี๋ยว
เขาก็ผ่าน
พี่ระดับคุณเต้นอย่าไปยอม
ไม่ผมผ่านแล้วไงเชิญเลย
ผ่านเลยเหรอ
ผ่านครับ
คุณกระตกกระตากอ่ะ
เป็นน้ำตาลครับ
ผ่าน
ผ่าน
ครับ
เอาผ่านด้วย
ทุกคนผ่านหมดเลย
โอเคทุกคนผ่านหมดเลยนะครับ
เป็น slot machine กันหมดเลย
เพราะว่าตอนนี้เราไม่เห็นไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาว่ะ
เฮ้ย
เราอาจจะมีของแล้วแต่ยังผ่านอยู่ครับ
ถูก
อ่าผ่าน
พี่เบลเฮ้ยดังอ่ะผมกลัวแล้ว
น้ำตาลครับ
บางทีก็เฮ้ยปั่น
สองค่ะ
สองเหรอ
สองเหรียญสู้ไหมครับ
สองเหรียญเหรอไปสิน้ำตาล
ไม่มีอะไรสู้กับเขาเลยอ่ะ
ก็หมอบสิ
อย่าให้เสียชื่อ
เนี่ยมองเห็นเปล่ามองเห็นเปล่า
อ้าวตายแล้ว
เอ้ามองเห็นด้วยเหรอ
เฮ้ยเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็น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 
แน่ นี่
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะแต่ว่าตามละ
ตอนแรกทาง
อ่า
โอ้
โอ้โห มันจะหลอกอะไรขนาดนี้
กติกาพิเศษเทหน้าตักท้าดวล หากมีใครดวลกับเต็นท์จนถึงใบที่ 5 จะมีตัวช่วยพิเศษสามารถเปิดแผ่นป้ายได้1อัน
เลข6ครับ
สี่ค่ะ
ผมเอาสองผมต้องเลือก
เดี๋ยว
ผมใช้ตัวช่วยเชื่อตัวเองได้ไหมตอนเนี้ย
สี่ก็คือเต็นท์นะฮะต้องเปิดไพ่หนึ่งใบ
เฮ้ย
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 คุณเผยไตอ่ะ
ผมต้องเปิดไพ่เหรอ
ครับ3ว่ะ
น่ากลัวนะ
37ได้ไหม
ส่วนของพี่เบลนะครับ
น่ากลัว
จะได้เลือกเปลี่ยนไพ่กับที่ต้องจั่วเพิ่มได้ใบหนึ่งครับเปลี่ยนเอาดึงอะไรออกเลย
คิดดีๆนะเฮียคิดดีๆนะเฮีย
เปลี่ยนครับ ไม่ดี
เฮ้ยไพ่ดีอยู่แล้วทำไมต้องเปลี่ยนนะพี่
เออ
ให้ไพ่ใบหนึ่ง
มันอาจจะดีกว่าเดิม
มันอาจจะแย่กว่าเดิม
เอ้ยอย่าดิเอาเปลี่ยน
เฮ้ย
แค่นี้พี่โดนครบแล้วนะพี่
พี่เบล
ยังไม่พออ่ะพี่
เจ้าต้องพิสถานการณ์
เฮ้ย
ชอบอ่ะชอบอาการแบบว่า เสี่ยงเหลือเกิน
เป็นคนชอบเสี่ยง
ตอนนี้ตามผมแล้วใช่ไหมผมสามารถทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ซึ่งเป็นการเสี่ยงที่ถูกต้อง
เอ้ย มั่นใจสุดๆโอเค
ผมนับก่อน
เทหน้าตักเหรอเตรียมตัวโดนลงโทษ
กูเริ่มกลัวแล้วกูเริ่มกลัวพี่กูแล้วล่าสุด
พี่จะบีบคั้นน้อง
เออมันต้องอย่างนี้
ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ไม่มั่นใจแล้วอ่ะ
คือเริ่มไม่มั่นใจเลยเมื่อกี้พี่เอาเปลี่ยนแล้วดีใจแบบผมแบบเอายังไงดีเนี่ยไปลุย
ลุยเฮ้ย
เออ พี่แล้วพี่น้องกันเทหน้าตัด
อ่ะเราก็เทหน้าตัก
หน้าตัด
A3 ครับ
อ่ะคู่เอครับ
โอ้โหย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไม อันนี้มายังไงเนี่ย
ผมบอกว่าพี่จะบีบคั้นน้อง
พี่เฮี ยทำแบบนี้ไม่ได้หนูปกป้องเฮียมาโดยตลอดนะ
อุ้ย
เดี๋ยวทำมุนได้อะไรเนี่ย
คือ
เกินไปเหรอครับไม่ต้องเกินไปครับ
เกินไปเกินไปเกินไป
จำชื่อเขาไว้ว่าเบลเทน่าตัก
ผมโดนแกงผมโดนแกง
แล้วพากมาทั้งชีวิตนะก็ต้องมีแบบลูกเล่นนะ
แล้วของหนู
จะโดนเกือบครบแล้วนะ
ขอเชิญสิ่งบีบเค้นเข้ามาได้เลยค่ะ
ไม่
ทำไมดู
คือ
แม่งเลยกูขอถอดขอนะฮะขออนุญาตนะฮะถอดกูจะดูสิ่งบีบเค้น
ไม่
เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งบีบเค้นคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรกันวะ
เดาไม่ออกเลยอ่ะ
อุ้ย
มาเหมือนเดิมเลยกู
น่ารักอ่ะ
เอ้ยผมชอบคอนเซ็ปต์ว่ะ
ชอบชอบ
ดู ตกใจนึกว่าโดนอีก
เดี๋ยว
น้ำตาลนะ
น่ารักอ่ะ เอ้ยเ
ขอเอากลับไปที่บ้านได้ไหม ให้มาเป็นบีบเค้นแทนเหรอ เฮ้ย
อ้ยเอ้ย
อันนี้คือเขาไม่พูด
เขาไม่พูดพูดไม่ได้
แสดง acting ทางสีหน้าฟัง
อันนี้หน้า
ไม่พูดเขาจะไม่พูด
ล่าสุดตัวงอแล้วนะตัวงอ
ไม่พูด
ตัวงอเลยตัวงอเลย เฮ้ย
เซ็กซี่อ่ะ
เอาทีละอันทีละอันห้ามจุดบนเสื้อผ้าต้องอยู่บนผิวหนังเท่านั้น
เฮ้ยพี่เบลอันนี้มันเจ็บมากเลยนะ
อุ้ย
เต็นมันมาโซคิส
ไม่
ไม่ชอบ
อะไร
ไม่เหลือ
งั้นถอดเสื้อเลยแล้วกัน
เฮ้ยตายแล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยวเจอช่องเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวมันโดน18บวกถ้ามันเห็นหัวนม
เดี๋ยวมันปิวเดี๋ยวมันปิว
ไม่เจ็บหรอก
โอ้โห
ไม่เจ็บหรอกโอ้โหระดับนี้โอ้โห
แล้วก็ปากแล้วก็ปากแล้วก็ปาก
อะไรหู
หายใจไม่ออก
ไป หูซ้าย นั่นแหละหูขวาหูขวา
หน้าตาแบบเต็มใจสุด
แล้วก็ค้าง
จมูกโด่งแบบไม่ต้องทำ
โอเคแล้วก็ใส่อย่างนี้จนจบรายการนะครับผม
เดี๋ยวพี่ไม่ไหว
เอาจมูกออกจมูกออกเดี๋ยวตาย
เอาจมูกออกนะ
เอาออกแล้วจมูกโด่งเลย
ถ้าเปลี่ยนจมูกไปไว้ที่อื่น ต้องใส่ยาวๆที่มันแบบว่าเฮ้ยแนวคิดดีว่ะ
ขอบคุณครับ
ดูมีเขาดิโอเคเกมต่อไปกันเลย เกมที่ 4 บอกเลยว่าบทลงโทษนี้นะฮะเกี่ยวกับการแต่งเติมครับไป เริ่ม dealer
ว่าไง
ถ้าเป็นป๊อกเด้งนี่สู้ใจ
สู้ 2เหรียญ
โอเคสองเหรียญสู้
ขาดดิ้นเลย
เออจริง
ไพ่ไม่ได้แต่ใจต้องได้แล้วอะตอนเนี้ยสู้ก็ได้
เออ สู้อยู่แล้ว
สู้ สิคะสู้ดิพี่อ่ะเสียชื่อ
อ่าโอเค
สู้แบบไม่กลัวตาย
ก็สู้ดินี่ก็สู้อยู่นี่ไง
สู้แค่ตายใช่ไหม แต่งเติมโหโดนหนักกว่านี้ก็โดนมาแล้ว
สู้แค่ตายแล้วก็ตกนรกอีก
โอ้โห
เฮ้ยพี่อย่าหลบไป
งั้นก็ต้องสู้
เต็ม
งั้นก็ต้องสู้
พี่หนูก็เป็นห่วงพี่
เพราะไม่อยากยอมแพ้
บอกเลย
พี่เบลสู้ไหมครับ
แล้ว
สู้ครับ
อ่า
เอาแปดแปดแปด
มีไม่พอ
เมื่อกี้ความมั่นใจน้ำตามันต้องระดับที่
มีไม่พอ นี่ไง 4
อ๋อ
แบบ
บวก 4 เป็น8
เดี๋ยวเราก็เพิ่ม 2
เทนะ
เพิ่ม 4
4 4
อย่างนี้เลยแหละ
อ่าเพิ่มอีกสี่ครับพี่เบล สู้ไหมครับอ่าเพิ่มอีกสี่ครับ
พี่เบลหนูรักพี่นะดูแลตัวเองดีๆนะ
อ่ะเพิ่มอีกสี่ครับ
โอ้ยโทษครับโทษครับโทษครับนี่ยังไม่แจกเลยแจก
โกรธใครมาเนี่ย
ใจร้อนใจร้อน
ใจร้อนตอนนี้ไพ่ดีมาก
ให้ดีจนขนาดนั้นโยนเหรียญเลยโยนชิป
อยากรู้เหมือนกันว่าเขาเจ๋งขนาดไหน
เขานักโป๊กเกอร์นะ โอ้โห
ผ่านค่ะ
พี่เบลครับ
โหพี่เบล
สี่เหรียญครับ
ครับผม
เหลือไม่พอแล้วเนี่ย
ก็ตามเท่าที่อันนั้นก็ได้เดี๋ยวจะบอกก็ได้
พี่น้องบอกเหลือไม่พอให้เขาสิที่เรา
ฟิวเอาอยู่แล้ว
ไม่ได้เกมนี้เราต้องฆ่ากันให้ตาย
มีอ่ะ อ๋อ อุ้ย
อ่ะ
โอ้ยเขาเติมหมด
เทหน้าตัก
ไอ
ไม่มีอะไรจะสู้ก็อย่าไปสู้นะลูกนะ
เป็นการเทหน้าตักแบบน่ารักที่สุด
โอเคเกม
เทีได้
ได้
บอร์ดนะครับ
จัก
ไม่กล้าตามเลย
เอ้า
เขาใช้หน้าตักแบบน่ารักเกินไป
ยังไงคุณเต้น
ตามไม่ไหว ไม่แน่
เก็บทรงให้อยู่นะฮะ
อาจจะสู้ได้
จังหวะนี้
ใจมันได้
น้องเทหน้าตักแล้วนะพี่
บอกเลย
เทหน้าตักก็เทหน้าตัก เอาอินครับ
กลัวว่ะ
3 คนเปิดไพ่ครับ ทุกคน
เปิดมาน้ำตาล
เฮ้ยสเตท
เฮ้ยเออว่ะ
พี่เบล
ตาเบิกโพรงเลยกู
เปิด
8 7พี่ครับ ผมมันแค่นี้เท่านั้น
อุ้ยตายแล้ว ตอนนี้ คิดว่าเปิดไปต่อไปพี่น้ำตาลอาจจะชนะสูงมาก
แล้วใครอาจจะแพ้สูงมาก
โอ้ยภูมิใจว่ะภูมิใจอ่ะ
มันก็ไม่แน่หรอกมันก็ไม่แน่หรอก
อยากรู้คนแพ้
ภูมิใจพายกระซิบดีมาก
เรียบร้อยครับมีคนแพ้
เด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 
เออ
อ้าว
เอ้
นี่คนชิปหมดอยู่นี่
ย
อ้าว
เอ้มีคนโดน
อ้าว
เกมแล้วเมื่อกี้แต่งเติม
แต่งเติม
เหมาะมากเลยกับผู้หญิงสวยๆอย่างฟางโกะนะฮะ
อ้าว
อ่ะขอเชิญเลยครับผมแต่งเติมครับบทลงโทษ
แต่งเติม
แต่งเติม
ก็ต้องเป็นแต่งหน้าสวยๆแหละ
อยู่แล้วล่ะเนาะ
เฮ้ยโอ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
ผิดคนค่ะ
ดูนี่
อ๋อเขาให้ไปขยับหน่อยขยับไปช่วยแต่งหน่อยขยับไปช่วยแต่ง
อ๋อ
โอเคโอเค
น้องโพน้องโพ
อ่ะก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้ลิปสติกแบรนด์ผมเองนะเฮ้ยผมแต่งไม่เป็นอะดิ
น้ำตาลแต่งเอง
อ้าว
ดูไม่พอใจ
แต่งเลยอ่ะ จะถามว่า
ครับ
อยากได้แบบนี้ซื้อที่ไหนยังไง
อ๋อก็ในเพจชามิสเลยนะครับก็
เฮ้ยอันเท่าไหร่อ่ะ
189
อ๋อโอเค
ขายยัง
ขายแล้วตอนนี้คอลเลคชันใหม่เพิ่งเปิดตัวเลยเห็นไหมรูปหัวใจเนี่ย
ID LINE อะไร ID LINE
ก็ชามิส CHARMISS ครับก็ลอง
เฮ้ยพอแล้ว
add มา
ดูไม่ออกเลยว่าขายดูไม่ออกเลย
ไม่ขายไม่ขายแล้วไม่ขายแล้วเอาไปลงโทษเอาไปลงโทษ
ไม่ขายไม่ขาย
ไปลงโทษ
โอเคนะฮะ
โอเคฮะ
มันคืออะไรยังไงอ่ะไม่รู้จริง
จริงเหรอ พี่ลองก่อนไหมหนูจะ test ก่อน
สมมติ
เวลาพี่ทำ
test มุดผู้หญิง
บางทีแบบแบบ
อันนี้เป็นวีแกนครับ
อืม
ต้องบอกไว้เลยนะว่า
ใช่ก็คือทำอย่างนี้ได้
คุณภาพดีมากไม่แพ้ด้วยแม้จะทาบนหน้าตรงไหนก็ได้
เฮ้ยประเด็นคือเกลี่ยง่ายมากค่ะทุกคน
นี่
ไม่เดี๋ยวต่อไปเราเปลี่ยนช่องมาขายลิปแล้วนะครับ
ชอบอ่ะ สวยค่ะพี่ ดีอ่ะ
อันนี้คือผู้ชายใช้ได้
ใช่
ได้
อ๋อผู้ชายใช้ได้
เดี๋ยวขอโทษนะพี่มันเลอะ
สวยแบบมีเลือดฝาด
ดีอ่ะ
อ๋อสุขภาพดี
ดูสุขภาพดี
ดูดี
เฮ้ย
ผมจะเก็บเงินในเต็นท์แน่นอนนะครับ
ดี
นานนี้
ดี อ่ะไม่พี่ลองดิ
มันทางไงนะ
ทาตรงไหน
เฮ้ยเดี๋ยว
อย่างนี้เหรอลูก อย่างนี้เหรอ
มือก็ไวไปมือไวไปหน่อย
นิดเดียวนิดเดียวเฮียนิด
เดี๋ยว
ไม่
เดียวเฮีย
น่าถอดแว่น
ถ้าเมื่อกี้แปะหน้าฟังเป็นอย่างนี้แล้วหน้ากูเป็นยังไงวะเนี่ย
ไม่เยอะไม่เยอะ
เราจะแก้ไงครับสมมุติว่าเป็นผู้หญิงอย่างนี้เราจะแก้เรื่องนี้ยังไงครับ
แก้ไม่ยากเพราะว่าประเด็นอะเกลี่ยง่ายแล้วมันไม่ได้ติด
อ๋อ
เร็วขนาดนั้นเราต้องรีบลบออกนิดนึง
ใช่ใช่
ดูดีขึ้น
อ๋อ
ต่อให้พลาดก็แต่งได้ดีนี่
ดูสินี่ทาข้างเดียวนะ
โหดูดีเลย
ยังสวยขนาดนี้อ่ะ
ดูดีเลย
ดูสุขภาพดีใช่ไหม
โอ้น่ารัก
อุ้ยขนาดแต่งไม่เป็นอย่างพี่เบล
พี่เบล อีกข้างหนึ่งอ่ะพี่เบล
อีกข้างหนึ่งจำแล้วก็ทำตามเราอะ
เดี๋ยวไปแต่งให้แฟน
แป๊บนึง
ใช่นะ
นิดเดียวโอ้โห
<laughs> แล้วก็จิ้มที่เดิมด้วย
อีกนิดนึงโดนตาเขาแหละ อ่ะเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย
อะไรนะ
ฮัลโหลลูกตอนนี้พ่อไม่ว่างนะลูก
หน้าเหมือนโดนต่อย เป็น feel นี้เป็น feel นี้เป็น feel ตบเป็น
น่ารักอันนี้ออกแนวญี่ปุ่น
feel ตบตี
ช่ำๆ
ตบตีกับชาวบ้านเข้ามาพร้อมใจทำขาย
เฮ้ย เดี๋ยวตื่นเต้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หอมมากอะดม
หอม
วิ สุดยอดว่ะ
ผมชอบรายการนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับสปอนเซอร์
วันนี้ขอปิดรายการเพียงเท่านี้
ครับผมอย่าลืมนะครับผมชอบใจกด subscribe นะนี่แล้วก็กดกระดิ่งด้วยและกลับมาพบกับคอนเทนต์ใหม่ของเทหน้าต่างได้ใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ